สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่อยอดจาก ไลฟ์เรื่องน้ำส้มปั่นกับ ใบหูเสือค่ะ มีหลายๆคนบอกว่าน้ำส้มเนี่ยนอกจากมาปั่นแล้วเนี่ยผสมอะไรได้มั่งนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำส้มผสม ใบหูเสือซึ่งมีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งอยู่แล้วค่ะ ต่อยอดจากอันเดิมก็คือต่อยอดจากคลิปน้ำส้มนะคะ แล้วก็ต่อยอดจากคลิป ใบหูเสือน้ำผึ้งมะนาวปั่น ค่ะเราก็จะไม่นับหนึ่งกันแล้วเนาะเราจะมาเริ่มใบที่นับสองกัน นอกจากน้ำส้มจะปั่นกับ ใบหูเสือน้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวน้ำส้มก็สามารถปั่นกับสับปะรด นะคะน้ำส้มสามารถปั่นกับ ตัวน้ำมะนาวหรือว่า น้ำส้มสามารถปั่นกับผลไม้แอปเปิลหลายๆอย่างเป็นผลไม้รวมค่ะ วันนี้มาต่อยอดจากอันเดิมเนาะ ในโถปั่นเนี่ยค่ะจะเห็นเขียวๆนี่เนาะก็คือใบหูเสือใส่น้ำผึ้งไปแล้วใส่เกลือไปแล้วนะคะทวนให้เนาะ ใส่น้ำเปล่าไปแล้วเพื่อช่วยในการปั่นนะคะใส่น้ำแข็งไปเรียบร้อยนะคะวันนี้ใช้แก้วเล็กเนาะแก้วน้ำดื่มที่เราดื่มประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หั่นส้มไว้แล้วง่ายๆค่ะแล้วก็แค่บีบส้มเข้าไป ถ้าเพื่อนๆบอกว่าฉันไม่อยากกินแต่น้ำมันฉันอยากกินผลส้มเลยง่ายมากค่ะ ปอกสิคะจะรออะไร นะปอกส้มเลยค่ะ แค่เมล็ดออกแล้วเห็นไหมคะเกลี้ยง ปอกเลยค่ะจะกลัวอะไร ครึ่ง เพื่อจะได้กินกากใยเนาะเหตุที่เรากินน้ำผลไม้เนี่ยก็เพื่อหลายอย่างค่ะเพื่อวิตามินซีเพื่อกากใยเพื่อผิวของเรานะคะเพื่อภูมิคุ้มกันต่างๆนะหรือว่าเป็นคนกินเจ นะคะเพื่อรสชาติสดชื่นค่ะ ธรรมชาติให้คุณกับเรามากมายค่ะมนุษย์เนี่ยอาศัยความฉลาด ก็ มีชีวิตดำรงอยู่ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร แม้กระทั่งเนื้อก็กินจากสัตว์ค่ะเราอยู่ด้วยระบบพึ่งพาค่ะ นะคะใส่ส้มไป2ลูก ค่ะใส่ส้มไป2ลูก ค่ะกินเองค่ะกินเองก็ใส่ส้มเยอะหน่อยเนาะ กินเองดื่มเยอะค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่อยากกินเนื้อส้มด้วยก็บีบเลยนะคะ เรียบร้อยจากนั้นก็ปั่นค่ะ คงจะเห็นเครื่องปั่นลำบากนิดนึง ฟังเสียงเอาเนาะเพราะว่าไม่ได้ ตั้งกล้องให้มันแม่นมาก ค่ะ ค่ะ Enjoy your drink ค่ะ น้ำใบหูเสือน้ำผึ้งมะนาวส้ม วิตามินซีเยอะๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ความรู้ดีๆ สมุนไพรใกล้บ้านค่ะ